จึ๊บจึ๊บจึ๊บตรงนี้เอ้า โอ้ยครับก็ในวันนี้นะครับก็มาอยู่กันใน map รถเข็นนะครับก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น map รถเข็นนะครับนะก็เป็น map แนวเป็นแบบแนวแบบเล่นชิวๆนะครับก็จะเป็นแบบเราต้องกะระยะแรงเอานะเพื่อที่ให้เราไปถึงเส้นชัยนะครับอ่าซึ่งเกมนี้มันจะมีหลายด่านนะครับและเกมนี้ก็ดังอยู่นะก็เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกด่านเยอะนะครับก็เดี๋ยวนี้จะเล่นให้ผ่านตรงนั้นก่อนแล้วกันถ้าแบบว่าผ่านแล้วก็เดี๋ยวจะไปเล่นด่านอื่นนะครับและช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเกมจัดนะครับก็เล่นแต่ Roblox นะครับก็เล่นแนว map ที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะกันมาก็ทำการกด E นะครับก็จะเอารถออกมานะซึ่งค่าความไวความช้ามันก็จะอยู่ตรง มุมล่างขวานะครับก็มาเดี๋ยวเราเล่นกันเลย อ่า อันนี้คือมีคนกดปุ่มนะครับผมเลยต้องวนนะโอเคเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะต้องเกมนี้มันต้องเล่นแบบว่ามีสตินะไม่งั้นเราจะเสียเวลานะครับเนี่ยๆนี่มันกดให้นะ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวถ้าเกมนี้เราเล่นแบบเน้นความไวมันจะทำให้รางหล่นอย่างเงี้ยนะ คือเมื่อกี้มันมีคนนะครับถ้ามีคนยืนอยู่บนรถแล้วแล้วเราชนนะคือรถเราจะกระเด็นเลยนะครับอันนี้ต้อง อันนี้คือไม่ค่อยดีหรอกถ้ามีเซอร์วีนี่ซื้อวีแล้วคือผมไม่รู้ว่าไอ้พวกก้อนเมฆอย่างนั้นมันเอามาจากไหนนะมันน่าจะต้องเล่นให้ผ่านด่านหรือเปล่าไม่รู้นะโอเคตอนนี้เราหลุดตรงนั้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเล่นกันเลย อ่าเราต้องกะแรงเอานะครับ อันนี้ความไวอยู่ที่ห้าสิบถึงหกสิบนะครับอ่ะ ปึ๊บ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 เกือบเกือบเกือบ เขียนตรงนี้ต้องชะลอชะลอนิดนึงนะมันเป็นขาลงนะ โอ้ย ไปไปไป โอเค มาตรงนี้ก็ต้องชะลอนะครับตรงนี้ขาลงหนักเลยนะต้องกดแบบกดกดชะลอรัวๆเลยนะกดตีลังกาไปกดตีลังกาต้องแบบเร็วๆหน่อย โอเคโอเค ตรงนี้ขึ้นมาสูงเลยนะครับ อ่าด่านแรกนี่มันก็ชิวๆนะครับต้องไปดูที่พวกด่านอื่นนะเราเราเล่นให้นี้ผ่านก่อนแล้วกันนะถือว่าเป็นการวอร์มแต่ทางนี้ถือว่าสูงนะครับนะ โอเคก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้ โอ้ยลุงลุง โอเคตอนนี้เราขึ้นมาชั้นสูงแล้วนะครับก็เดี๋ยวเข้าเส้นชัยกันเลยดีกว่าไปอ่ามา โอเคเรามาถึงเส้นชัยแล้วนะครับอันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับอันนี้คือเขาให้กรอก กรอก ไอ ดี อะไรไม่รู้นะอุ้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่นด่านต่อไปเลยกันนะครับเราหาด่านที่คนเขาแบบพีทีกันนะครับก็จะเป็นด่านนี้นะแต่ว่าอันนี้คือผมเคยเล่นไปแล้วนะเราอันนี้กันนะ ไป ก็คลิปนี้เราเล่นสองด่านนะครับอ่ามาถึงแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะด่านนี้ก็จะออกโทนชมพูอุ้ยด่านนี้มันทุกโทนเลยนะ อ่า โอ้ยเกือบหลุดเกือบหลุดเกือบหลุด อ่าตรงนี้ไปเลยนะ โอเคผ่านแล้วโหมดแรกนะครับเราก็ต้องมา save ตรงนี้นะไม่รู้ว่ามันจะไปถึงตรงไหนนะครับ อ่า ต่อไปต่อไปต่อ อันนี้อุ้ยลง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  ไป นี่คือเล่นใต้ใต้ map เลยนะ โอเคขึ้นมาแล้ว โอ้ยเกือบเกือบเกือบ ไปตีลังกา คือตีลังกาถ้าความไวมันเนาะถ้าความแรงมันน้อยนะครับมันก็จะทำให้เราเสียหลักนะโอเค save ไปเลยนะเลเวลสอง โอเค save แล้วมา ไปต่อ เฮ้ยวันนี้มันอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรสูง อย่างสูงเลยตรงนี้ โอเค โอ้แต่ตอนลงนี้ต้องชะลอหนักนะครับ ถือตีลังกาไป ตีลังกาตีลังกาหนึ่ง ตีลังกาสอง ก็ชะลอเลยโหตรงนี้มันแบบต่ำมากนะถ้าเราลงความเร็วทั่วไปนี่แพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไป ค่อยกดชะลอนะครับโอเค เรียบร้อย ชิวๆอยู่นะครับ มา save เลย โอเคเรียบร้อยเลเวลสามนะ โอ้ยอันนี้มันคือรถบัสเหรอเนี่ย อ๋อไม่ใช่คือไม่รู้ว่าถ้าเอาพวกของอย่างนั้นมันทำยังไงนะ มันเรายังไม่ต้องไปยุ่งแล้วกันนะช่างมัน อ่าตรงนี้ไป ทึบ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  โอเคตรงนี้มันเขียนว่า maybe slow down นะครับมาบอกว่าอาจจะช้าลงนะครับมา ก็คือน่าจะต้องชะลอความเร็วลงหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่า อ๋อน่าจะหมายถึงตรงเมื่อกี้นะที่บอกอาจจะช้าลง โอเคมาถึงเลเวลสี่แบบง่ายๆนะครับทีนี้ชิวๆไป ไปต่อเลยกันไม่รู้เอาเป็นว่าถ้าเราแพ้ตรงไหนเราก็จะหยุดตรงนั้นแล้วกันแค่แพ้ก็จบนะอันนี้อะไรเนี่ย เป็นน้ำแข็งนะครับอ๋อมันลดความเร็วด้วยนะตรงนั้นเมื่อกี้นะ โอเค ทึบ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 อุ้ยมีคลื่นเดี๋ยวเดี๋ยวกระเด็นนะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตกจะตกนี่คืออะไรวะเนี่ย คืออะไรไม่รู้แล้วเนี่ยมันเป็นทางสามทางนี้น่าจะให้เราลงไปหรือเปล่าอ๋อน่าจะเป็นบล็อกสามมิตินะครับมันจะดูไงเนี่ย อันนี้เหมือนเราต้องเลือกนะครับก็ถ้าจากการ เดานะครับมันก็น่าจะโค้งมาเป็นทางนี้นะ น่าจะหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองดูกัน ไป ถ้าถ้าถ้านี้ไม่ผ่านเดี๋ยวจะลองอีกสักรอบนะเพราะว่าเป็นด่านใช้การเดาอ่าเรียบร้อยไม่ใช่นะครับ ไป อ่าใช่นะตรงกลางนะ โอเค มาเลเวลห้านะครับไปถ้าเรามีพวกด่านดาวเราก็จะเว้นไว้นะไม่งั้นมันจะตายแบบตายฟรีนะครับโอเคตรงนี้เป็นแนวลงแล้ว โอเค ชึบชึบชึบ ตรงนี้อ๋ออ๋อมีระเบิดนะครับโอเคเอาตกเลยตรงนี้มันจะมีระเบิดนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจบคลิปเลยแล้วกันนะครับเพราะว่ามันแบบแพ้แล้วนะครับเพราะว่าตอนแรกก็ว่าจะเล่นไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆมันไม่รู้มันจะจบตรงไหนนะแล้วผมก็เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะงั้นจบเลยแล้วกันนะเพราะว่าเราแพ้แล้วนะก็แต่เราใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับก็อยากให้เล่นแบบไหนหรืออยากทำอะไรในคลิปหน้าก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะโอเคตอนนี้เจอกันคลิปหน้านะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ
Dirty dirty talk dirty talk แค่เอวเบาๆนี่นะเธอที่รอ แต่ก็ไม่เป็นไรเธอยังไม่พร้อมงั้นแค่ลองกอดได้ไหม ฉันรู้เธอต้องนอนคนเดียวช่วยไม่เคยได้เลยให้ฉันไปได้ไหมเธอ